10 นาทีเวลาเดินแล้วนะครับ ครับผมเรามาดูการซ้อมแมตช์ที่2ครับวันนี้เรามีรุ่น พยายามจ่ายบอลเฮือนเสื้อสีส้มอยู่นะฝึกลอนได้ เริ่มแล้วครับ คนใหญ่ฮือห้ามเกิน3จังหวะนะ คนใหญ่3จังหวะ กล้าเล่นกล้าเล่น สำหรับแมตช์นี้ครับเรามาดูการซ้อมของรุ่นอายุบ่เกิน11ปีในชุดสีน้ำเงินนะครับ พบกับอัน รุ่นอายุบ่เกิน9ปีครับ แล้วก็ผมเอา น้องๆวัยรุ่น มาช่วยเป็นกูซ้อมมือตัวกติกาคือ วัยรุ่นห้ามเล่นเกิน3จังหวะนะฮะ ห้ามเกิน3จังหวะนะ สวัสดีครับ นี่ เป้าหมายของการซ้อมของสมาชิกของเขานะฮะ รุ่น บ่เกิน9ปีนี่จะได้ซ้อมกับรุ่น11นะฮะส่วนรุ่น11ปีนี่จะได้ซ้อมกับรุ่นบ่เกิน13นะฮะ เดี๋ยวส่วน รุ่นบ่เกิน13เดี๋ยวจะไปเล่นกับรุ่น วัยรุ่นนี่ฮะม.ต้นนี่แหละฮะ นี่ถือว่าเป็นการ ซ้อมในวันเสาร์ของเขานะฮะต้องขอขอบคุณ เด็กๆวัยรุ่นน้องๆที่มา เล่นเป็นเพื่อนให้กับละออนสมาชิกของเขาตัวนะ สำหรับแมตช์การแข่งขันต้องติดตามครับว่าเขาจะมีการแข่งขันที่ไหนพ้องนะตอนนี้โค้ชเก่ง SCM Academy ก็มีโปรแกรมการจัดการแข่งขันอยู่นะฮะ ทีมหนองเลงซ้ายของเขาก็ได้ รับเชิญจาก โค้ชเก่งไปหนึ่งทีมนะฮะส่วนจะมีทีมอื่นทีมอย่างแฮมก็คอยติดตามกันต่อไปครับตอนนี้ผมก็พยายามจะเซตทีมไว้ให้พร้อมนะฮะสำหรับการออกศึกนะฮะ
นิวทำไรนิวทำไรอ่ะ นิวทำไรอ่ะ
ผู้การอย่าตกใจดิ น้องไอคิวนะฮะถุงเท้าสีแดง นี่เป็นตัวจี๊ดเลยทีเดียว <coughs> นี่ โฟกัสหาบอลให้เจอนะโฟกัสนะ นี่ฮะถ้าใครสนใจให้ลูกหลานมาเล่นนะอายุบ่เกิน9 ปียังขาดทีมกันอยู่นะน้องโฟกัสกับน้องภูกัน2 คนอยู่นะ นี่ฮะบรรยากาศแรงๆสนามฟุตบอลหญ้าเทียมหนองเล็งซ้ายครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลแม่ใจนะต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจด้วยนะอนุเคราะห์สถานที่ให้เราได้มาทำกิจกรรมกันนะฮะ เดี๋ยวแมตช์สุดท้ายเดี๋ยวจะให้สีเขียวครับเจอกับวัยรุ่นสักหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกันนะในคลิป ต่อไปหลังจากนี้นะ
ทับบอล มาครับบอล บอลครับ เฮ้ยมาตีหุ้มขอนะเนาะ
เล่นบอลอมลูกอมระวังมันตะหลันเข้าคอนะคิว
ผมสามยังวะหรือกี่ยังวะ
3ครับ3มีการต่อจังหวะขึ้นตัว
อันนี้ไม่ชี้เลย
มาแล้วไอคิว สำหรับจำนวนสมาชิกนี่ผมจะรับจำกัดแค่รุ่นละบ่เกิน10 คนนะเพราะว่าดูแลได้เก้าอี้จริงๆนะ ถ้า3รุ่นรุ่นละ10กับ30 คนนะอันนี้คือเต็มสตรีมผมแล้วนะ เต็มมุมเต็มมุม ฮะ ได้ครับ กับเกิน3จังหวะเตะแบกกับเตะจังหวะเดียวเตะหลายจังหวะจะได้วะ เออ เวลาเขาเล่นน่ะจังหวะเดียวก็ได้2จังหวะก็ได้แต่บ่เกิน3
เลี่ยงนี่ก็
บ่เกิน3คือต้องบังคับคือ ส่งบอลครับถ้าอันนี้เลี่ยงลบละออนนี่ละออนมาได้เล่นแน่นอนนะ เกินยังเกินยัง <laughs> เรียบร้อยนี่ฮะโอ้ สกอร์ 1-0 1-0 เหลือ2 นาที โอ้โหเต็มข้อครับลูกนี่โอ้โห 1-1โอ้นี่ฮะตัวจิตตัวจิต
สลับได้ก่อนนี่
สองอย่างว่านะสองอย่างว่านะ เปิดบอลสองจังหวะเด้อ เอ้ยฮะ
สลับได้เหรอ สลับวัดมูนี่เลยเหรอ
ยังไม่ได้แต่ครับเดี๋ยวครูอัน
โอ้ จบเลยให้เลย ให้เลยหาให้แล้ว
เดี๋ยวรอแมตช์ต่อไปแมตช์ต่อไป
วันนี้ให้เข้าบ้านสัก3
ตอนนี้สกอร์เสมออยู่ 1-1 นะฮะ นาทีสุดท้ายแล้วเด้อ
ตัวโดนตัดบอลเนี่ย
เนี่ยน้องแต้มนี่ใจสู้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวให้เตะมุมแหมลูกหนึ่งนะตอนนี้เวลาหมดละ เตะมุมอีกลูกหนึ่งเตะมุมอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวเขียวเจอกับรุ่นใหญ่ โอเคครับผมมาหมดเวลา โอเค สีน้ำเงินพักได้ครับหมดเวลาละ รุ่นใหญ่ลงมาเลยหนึ่งทีม
อันนี้ผมไม่ได้เล่นเห็นแล้วใช่ไหม
กะเดี๋ยว ถ้ายังมีเวลาเหลือเล่นอยู่ครับ